ทดสอบหน้าปัดฟอร์จูนเนอร์ก่อนซ่อมนะคะ ทดสอบเติมน้ำมันเข้าไป อาการคือลูกลอยอะค่ะ มันหมดแล้วนะคะ แต่ว่าเข็มน้ำมันมันลงไม่สุด ทำให้ดับกลางอากาศเลย ต้องสไลด์รถเข้าอู่นะคะ เข็มมันเสียค่ะ แต่ลูกลอยในถังปกติ อาการก่อนซ่อมนะคะ ค้างเลยค่ะ เข็มแต่น้ำมันหมดถังแล้วค่ะ ทดสอบหลังจากซ่อมเสร็จนะคะ ฟอร์จูนเนอร์ค่ะ เข็มลงแล้วนะคะ ไฟเตือนแล้วค่ะ เรียบร้อยค่ะ ส่งงานได้ค่ะ